โครงการเวทีรับฟังปัญหาและข้อเสนอผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของเครือข่ายผู้แทนสภาเกษตรกร ภายใต้การขับเคลื่อนแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่ สอง เพื่อการจัดทำข้อเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาของเกษตรกร และการพัฒนาเกษตรกรรมจังหวัดบึงกาฬ วันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นายวสุชัยโภค หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬ พร้อมด้วยพนักงานสำนักงานสภาเกษตรกร จังหวัดบึงกาฬและสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬ จัดโครงการเวทีรับฟังปัญหาและข้อเสนอ ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของเครือข่ายผู้แทนเกษตรกร ภายใต้การขับเคลื่อนแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่ สอง เพื่อการจัดทำข้อเสนอ แนวทางการแก้ไขปัญหาของเกษตรกร และการพัฒนาเกษตรกรรมจังหวัดบึงกาฬ ณ ห้องประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ศูนย์การศึกษาบึงกาฬ โดยมีนายนครสิริปริญญานันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมได้รับเกียรติจากนายณรงค์รัตน์ ม่วงประเสริฐ รองเลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติ รักษาการแทนเลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติ บรรยายพิเศษในหัวข้อทิศทางการขับเคลื่อนแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่ สอง สู่การพัฒนาจังหวัดบึงกาฬ และการจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบาย และแนวทางการแก้ไขปัญหาเกษตรกรรม และการพัฒนาเกษตรกรรมของจังหวัดบึงกาฬเพื่อขับเคลื่อนแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่ สอง นำไปสู่การจัดทำข้อเสนอเพื่อกำหนดนโยบายแนวทางการแก้ไขปัญหาเกษตรกร และการพัฒนาเกษตรกรรมผ่านเครือข่ายผู้แทนเกษตรกรในระดับต่างๆ ตามบทบาทภารกิจของสภาเกษตรกรแห่งชาติ ในมาตรา สิบเอ็ด วงเล็บ หนึ่ง วงเล็บ สอง วงเล็บ สาม วงเล็บ ห้า วงเล็บ หก และวงเล็บ เก้า บทบาทภารกิจของสภาเกษตรกรจังหวัดในมาตรา สามสิบสาม วงเล็บ หก และบทบาทภารกิจของสำนักงานสภาเกษตรจังหวัดตามมาตรา สามสิบแปด วงเล็บ สอง เพื่อรวบรวมปัญหาความต้องการและข้อเสนอแนะในการพัฒนาภาคการเกษตร โดยมีการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นในระดับพื้นที่ การประชุมเครือข่ายผู้แทนเกษตรกร และการวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูล เพื่อจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายที่สะท้อนความต้องการที่แท้จริงของเกษตรกร กระบวนการมีส่วนร่วมดังกล่าวไม่เพียงจะช่วยให้ได้ข้อมูลที่ตรงกับสภาพปัญหาและความต้องการในพื้นที่ แต่ยังเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับองค์กรเกษตรกรและเครือข่าย ตลอดจนสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของและความรับผิดชอบร่วมกันในการพัฒนาภาคการเกษตรกรรมอย่างแท้จริง โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการจำนวน สองร้อย ราย